โดยก่อนเริ่มพิธีบูชาข้าวพระ ทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้จัดพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่าง แท่นบูชาข้าวพระ โดยมีตัวแทนกลุ่ม เอ็น แอล ศูนย์เจ็ดสอง คือกัลยาณมิตรโนเบิร์ต กัลยาณมิตรเด็กชายฟิลิป กัลยาณมิตรจิราพร เปเตอร์ และครอบครัว กัลยาณมิตรชนทิชา นิทาน กัลยาณมิตรมารุณี คำภูนอก และกัลยาณมิตรวนิดา ครูด เป็นเจ้าภาพกดปุ่ม ไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และถวายผ้าป่าบำรุงวัด ภาคสายเป็นพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร น้ำปานะเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำถวายศาลาโรงฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายกองบุญต่างๆ และปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรดวงเดือนลิมปานนท์และกัลยาณมิตรสมพิษรักแฝงกลาง ท่านประธานเอกกิติมศักดิ์ ได้ตัดริบบิ้นเปิดศาลาลงฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโต ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่ที่ปลื้มใจอีกหนึ่งบุญสำหรับที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ค่ะ